สวัสดีทักทายเพื่อนๆทาง YouTube นะครับอยู่กับผมจ๊อช ฟันธงนะครับและฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้ก็จะมีอยู่ 4 คู่นะครับวันนี้ผมคัดมาก็จะมีศึกลาลีกาสเปนอยู่ 3 คู่มีเซลต้า บีโก้ครับจะเจอกับคิโรน่าเรอัล โซเซียดาดเจอกับอัลเมเรียแล้วก็เรอัล บายาโดลิดจะเจอกับบาร์เซโลน่านะครับ นอกเหนือจากลาลีกาทั้ง 3 คู่ก็จะมีศึกสวีเดนซูเปอร์ลิเทนนะครับก็จะเป็นศึกสวีเดนลีกรองนะจะเป็นออไกจะเปิดบ้านเราเจอกับซุนด์วาลนะครับซึ่งทั้งหมดทั้ง 4 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับก็เมื่อวานบอลเต็งมี 2 ตัวเช่นเดิมนะครับคู่แรกครับก็เป็นคู่ของเนอร์แลนด์กับแรนเดอร์นะครับคู่นี้ครับผมเลือกต่อนอร์แลนด์ไปที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะจบเกมครับเป็นนอร์แลนด์เอาชนะแรนเดอร์ไปได้ด้วยสกอร์3-1บินบอลเต็งตัวแรกก็กินเต็มนะครับส่วนบอลเต็งตัวที่2ครับผมเลือกต่อไปที่ยูเวนตุสไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับ จบเกมนะเป็นเอมโปลีเจ้าบ้านเอาชนะยูเว่ไปได้ด้วยสกอร์4-1เรียกได้ว่าเกมนี้ยูเวนตุสก็ไม่เอาอะไรนะครับคู่ที่2ก็วิเคราะห์พลาดไปภาพรวมบินบอลเต็งเมื่อวานทั้ง2ตัวนะครับก็ถือว่าเจ้ากันไปนะอาจจะมีติดลบอยู่นิดหน่อยเนื่องจากสเต็ปเมื่อวานก็ยังไม่เข้าเป้านะครับ แล้ววันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะไปกดเน้นตัวไหนหน้านะครับแล้วก็เพื่อนๆชาวสวนจะเลือกกดสวนหรือว่าเลือกกดตามวันนี้ก็ลองดูช่วงเย็นกันได้เลยนะผมจะไปอัปเดตบอลเต็งแล้วก็บอลสเต็ปกันที่รายที่เก่าเวลาเดิมนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกสวีเดนซูเปอร์ริเทนนะครับก็จะเป็นศึกสวีเดนลีกรองนะจะเป็นคู่ระหว่างออกไกนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ GIF โซวานะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามกัมราอุมเลวีจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับออกไกครับรั้งอันดับที่14แข่งไปแล้ว7นัดยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับเสมอ5แพ้ไป2เกมยิงได้7เสียไป10ประตูมีอยู่5คะแนนส่วนฝั่งทีมเยือนครับโซวานอยู่อันดับที่10แข่งไปแล้ว7นัดนะฮะชนะ3เสมอ1แพ้ไป3เกมยิงได้10เสียไป12ประตูมีอยู่10คะแนนครับสถิติเฮดทูเฮดนะครับผลงานที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเจ้าบ้านครับเอาไกเก็บชัยชนะไปได้1นัดเสมอกัน1นัดแล้วก็เป็นโซวานครับเก็บชัยชนะไปได้3นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนกันยายนปี 2021 นะครับเป็นโซวานนะแพ้ให้กับออไกไปด้วยสกอร์1-0ครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับ5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับออกไกในรอบเกมไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไป3แล้วก็แพ้ไป2เกมโดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่ออกไกนะครับเสมอกับโอเลโบไปด้วยสกอร์0-0ผลประกอบการของออกไกในรอบเกมออกไกพาทำเงินปี2เกมพาลบไป3เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% ส่วนฝั่งซันวานครับฟอร์ม5นัดล่าสุดซันวานชนะไป1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป3เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่ซันวานครับเปิดบ้านเสมอกับเฮลซิงบอกไปด้วยสกอร์1-1ผลประกอบการของสวานในรอบเกมซันวาพาทำเงินไปที่1เกม ยกไป1เกมพาลบเป็น3เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20%นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เป็นเจ้าบ้านอย่างออไกนะครับต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคายังเป็นออไกต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งออไกราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.86 นะฮะถ้าเราไปลองฝั่งซุวานนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.07 นะครับ ซึ่งคู่นี้ก็น่าสนใจเนื่องจากผลงานของทั้ง 2 ทีมก็ต้องยอมรับได้ว่าทั้ง 2 ทีมฟอร์มไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นออไกเล่นมา 5 เกมหลังสุดไม่เคยเอาชนะใครเลยถ้าย้อนไปไกลถึง 7 เกมหรือว่าเริ่มต้นเปิดสตาร์ทฤดูกาลนี้ออกไกลนะครับ7 เกมที่ผ่านมาไม่เคยเอาชนะใครได้เลยครับมีเสมอไป 5 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับจะสวนทางกับฝั่งสวานนะครับที่ผลงานถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่แต่สวานก็มีเก็บชัยชนะได้ 1 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมนะโดยที่ค่าเฉลี่ยของสวานก็ยังคงดูดีกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างออไกนะครับถ้าย้อนไปไกลถึง 10 เกมสวานก็มีเกมชนะได้ถึง 3 เกมเลยทีเดียวนะครับบวกกับ head to head นะครับคู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะเป็นทีมสวานเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าในรอบ 5 เกมหลังสุดสวานสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้ง 3 เกมเลยนะโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดเหมือนกันนะสวานสามารถพาตีบวกเหนือออกไกลไปได้ถึง 3 เกมด้วยนะครับดังนั้นครับจากภาพรวมของทั้ง 2 ทีมผมมองว่าคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากและมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่คู่นี้จะไปออกที่หน้าเสมอด้วยเนื่องจากเจ้าบ้านอย่างออกไกลเนี่ยฤดูกาลนี้เกมรุกค่อนข้างจะมีปัญหานะครับนั่นนะครับถ้าจะเลือกทีมทำกำไรจากคู่นี้ส่วนตัวผมมองว่าไปเชียร์ทีมเยือนอย่างสวานผมมองว่าน่าจะได้ลุ้นมากกว่า ซึ่งสวานมีลุ้นอยู่2หน้าเลยนะลุ้นเสมอก็ได้หรือว่ามาลุ้นชนะก็ได้จากศักยภาพทีมผมมองว่าวันนี้ซันวานน่าจะเอาอยู่คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมนี้อย่างสวานจะยันเสมอได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่2นะครับไปกันที่ศึกลาลีก้าสเปนก็จะเป็นคู่ระหว่างเซลต้าบีโก้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคิโรนานะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามอาบังกาบาราดอสจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเซลต้าบีโก้อยู่อันดับที่ 15 แข่งไปแล้ว 35 นัดชนะ 10 เสมอ 9 แพ้ไป 16 เกมยิงได้ 40 เสียไป 50 ประตูมีอยู่ 39 คะแนนส่วนฝั่งทีมเยือนครับคิโรนาอยู่อันดับที่ 8 แข่งไปแล้ว 35 นัดชนะ 13 เสมอ 9 แพ้ไป 13 เกมยิงได้ 55 เสียไป 50 ประตูมีอยู่ 48 คะแนนครับ สถิติ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเซลตาครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 1 นัด แล้วก็เป็นฝั่งคิโรนาเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว เป็นคิโรนาเปิดบ้านแพ้กับเซลตาไปด้วยสกอร์1-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเซลตา5 นัดหลังสุดก็ชนะไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกม โดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซลตาครับแพ้กับบิลเบาไปด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของเซลตาในรอบเกมเซลตาในรอบเกมไม่เคยพาทำเงินเลย พาลบไปที่ 5 เกมรวด ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 0% เลยนะ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับคิโรนาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดคิโรนาชนะไป3-1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ เกมล่าสุดเป็นเกมที่คิโรนาเปิดบ้านแพ้ให้กับบียาเรอัลไปด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของคิโรนาในรอบเกมคิโรนาพาทำเงินไปที่ 4 เกม พาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% นะครับ ซึ่งความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้นะครับถ้ามองถึง line up ของทั้ง 2 ทีมฝั่งเจ้าบ้านอย่างเซลตาบิโกวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับแนวรับก็จะมีอูไนนูนเยสเนี่ยจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็จะมีเรนาโตทาเปียจะเล่นคู่กับกาเบรียลเวกานะครับโดยที่ตัวริมเส้น 2 ตัวก็จะมีฟองโกเซวีกับกาเลสเปเรสนะครับคู่หน้าวันนี้ก็จะวางเจอเกนสเตลลาเซนจะเล่นหน้าคู่กับยาโกอาสปาร์ตนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนคิโรนาคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโดยที่แนวรับก็จะมีควนเป้จะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็จะมียันคาโตออเรโอโรเมอูแล้วก็อีวานมาตินนะครับโดยที่3ลูกคนนี้คาดว่าจะเป็นวิกตอร์ซิการคอฟวอลตินกาสเตยานอสแล้วก็โรดิโกริเคลเม่นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เป็นเจ้าบ้านอย่างเซลตาบิโกต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกแล้วก็หลายๆสำนักเป็นราคาเซลตาบิโกต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้ราคาไหลมาที่เซลตาบิโกต่ออยู่ที่ราคาปปถ้าเราไปต่อฝั่งเซลตาราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.83 ถ้าเราไปลองฝั่งกิโลนานะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.11 นะครับซึ่งคู่นี้ครับจากภาพรวมและสถานการณ์ของทั้ง 2 ทีมนะ เจ้าบ้านอย่างเซลตาบิโกที่มีอยู่ 39 คะแนนแข่งไปแล้ว 35 นัดอยู่อันดับที่ 15 เนี่ยถือว่าสถานการณ์ยังคงไม่ปลอดภัยนะเนื่องจากการแข่งขันลาลีก้ายังเหลืออีก 3 นัดเนี่ยส่วนทางกับฝั่งคิโรนาที่อยู่อันดับที่ 8 ณชั่วโมงนี้คิโรนาก็ค่อนข้างจะลอยลำรวมไปถึงคิโรนามีอยู่ 48 คะแนนเนี่ยฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมของฝั่งคิโรนาเลยนะครับถ้าเทียบกันในของฟอร์มการเล่นคิโรนาทีมเยือนก็ฟอร์มค่อนข้างจะดีกว่าเจ้าบ้านอย่างเซลตาบิโก้นะคิโรนาสามารถเก็บชัยชนะได้ 3 เกมจาก 5 เกมหลังสุดแต่ว่า 2 เกมหลังสุดเนี่ยเป็นคิโรนาสุดไม่ชนะใครมา 2 เกมติดต่อกันละเป็นการเสมอกับเซลเซดัดไป 2-2 แล้วก็แพ้กับบียาร์เรอัลไปที่ 2-1 นะครับแต่ว่า 4 เกมหลังสุดของคิโรนาทำเงินได้ทั้ง 4 เกมเลยก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจของฝั่งทีมเยือนนะครับส่วนฝั่งเซลตาบิโก้เก็บชัยชนะได้เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดนอกนั้น 4 เกมหลังสุดเป็นเซลตาบิโก้แพ้มาที่ 4 เกมรวดแล้วก็ในรอบ 5 เกมครับเซลตาบิโก้ไม่เคยทำเงินจากในรอบ 5 เกมหลังสุดนี่เลยคุณนี่ครับถ้าจะมองหาทีมทางไว้จากผลงานที่ผ่านมานะครับก็แน่นอนนะครับหลายๆท่านน่าจะมองไปที่ฝั่งคิโรนาเนื่องจากคิโรนาช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดูดีกว่าเซลตาบิโก้อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับแต่เกมนี้ครับด้วยสถานการณ์ของฝั่งเจ้าบ้านอย่างเซลตาบิโก้ที่ต้องการ 3 แต้มเพื่อที่จะต้องการอยู่รอดถ้าเซลตาบิโก้เก็บ 3 แต้มในเกมนี้ได้ก็จะการันตีการอยู่รอดในลาลีก้าทันทีเลยนะครับฉะนั้นแรงจูงใจตรงนี้ผมมองว่ามีส่วนสำคัญต่อเกมนี้เป็นอย่างมากทีมเยือนคิโรนาค่อนข้างจะชิวๆละเนื่องจากทั้งอยู่รอดปลอดภัยจากการตกชั้นฉะนั้นเกมการแข่งขันยังเหลืออีก 3 นัดเนี่ยผมมองว่าเซลตาบิโก้เน้นทุกนัดแน่นอนซึ่งเกมนี้ถ้ามองถึงฟอร์มการเล่นแน่นอนครับคิโรนาดูดีกว่าแต่เกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ความมุ่งมั่นของฝั่งเจ้าบ้านอย่างเซลตาบิโก้ซึ่งราคาเปิดมาเป็นเซลตาบิโก้ต่ออยู่ที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เซลตาบิโก้ไปรอลุ้นเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับ ยังอยู่กันที่ศึกลาลีก้าสเปนก็จะเป็นคู่ระหว่างเรอัลโซเซดัดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอูดีอาร์โมเรียนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเลอาเล่อารีนาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับโซเซดัดอยู่อันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว 35 นัด ชนะ 19 เสมอ 8 แพ้ไป 8 เกมยิงได้ 47 เสียไป 32 ประตูมีอยู่ 65 คะแนนครับส่วนฝั่งอัลเมเรียอยู่อันดับที่ 14 แข่งไปแล้ว 35 นัด ชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ไป 18 เกมยิงได้ 46 เสียไป 61 ประตูมีอยู่ 39 คะแนนครับ สถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ โซซิดัดครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด เสมอกัน 1 นัด แล้วก็เป็นอัลเมเรียเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเป็นโซซิดัดบุกไปเอาชนะอัลเมเรียมาได้ด้วยสกอร์2-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโซเซดัดครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกม โดยที่ในรอบเกมหลังสุดโซเซดัดไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับ เกมล่าสุดเป็นเกมที่โซเซดัดนะครับบุกไปเอาชนะบาร์เซโลนามาได้ด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของโซเซดัดในรอบเกมนะครับโซเซดัดพาทำเงินไปที่ 3 เกมพอลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับอัลเมเรียฟอร์ม 5 นัดหลังสุดอัลเมเรียชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อัลเมเรียเปิดบ้านเอาชนะมายอร์กาไปได้ด้วยสกอร์3-0 ผลประกอบการของอัลเมเรียในรอบเกมอัลเมเรียพาทำเงินไปที่ 3 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับซึ่งความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดซึ่งวันนี้โซเซดัดคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีควนปาเชโตจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นมาตินซูบิมันดี้จะเล่นคู่กับมิเกลเมริโนนะครับโดยที่3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นทาเคฟุสะคุโบะดาวิดซิลบาแล้วก็มิเกลโอยาซาบาลนะครับหน้าเป้าก็จะวางอเล็กซานเดอร์โซรอสจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับอัลเมเรียคาดว่าวันนี้อัลเมเรียจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีโรดริโก อิรายจะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นซามูจะลงเล่นคู่กับกอนซาโลเมเลโลนะครับตรงกลาง 3 คนวันนี้คาดว่าจะใช้เอเดนเอมบาบ้าลูคัสโรเบโตเน่แล้วก็ลาซาโลนะครับโดยที่หน้าเป้าก็จะวางหลุยส์ซูเรสจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับ ซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เป็นเจ้าบ้านอย่างโซซิดัดต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาณตอนนี้นะครับราคายังอยู่ที่โซซิดัดต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งโซซิดัดราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.05 ถ้าเราไปลองฝั่งอัลเมเรียนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.88 นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่สถานการณ์ค่อนข้างจะแตกต่างกันเลยนะเจ้าบ้านโซซิดัดที่รั้งอันดับที่4นะครับก็ยังคงไล่ล่าพื้นที่ top 4 อยู่นะครับเนื่องจากโซซิดัดเนี่ย ถามว่ายังเหลือการแข่งขันอีก 3 นัดยังคงมีโอกาสที่จะไล่แซงเรอัลมาดริดที่ฟอร์มตกในช่วงหลังได้ซึ่งผลการแข่งขันที่ผ่านมาก็ถือว่าโซซิดัดค่อนข้างจะทำได้ดีด้วยนะครับส่วนฝั่งอัลเมเรียที่อยู่อันดับที่ 14 มีอยู่ 39 คะแนนอัลเมเรียก็ค่อนข้างจะลอยลำไปแล้วนะ เรียกได้ว่าอัลเมเรียเนี่ยก็จะผ่อนคันเร่งจากการที่จะอยู่รอดปลอดภัยในลาลีกาสเปนนี้นะครับยิ่งถ้าเรามาส่องถึงฟอร์มการเล่นก็ทั้ง 2 ทีมณชั่วโมงนี้ถือว่าเป็น 2 ทีมที่ฟอร์มดีทั้งคู่นะแต่โซเซดัดจะฟอร์มดูดีกว่านิดหน่อยนะครับเนื่องจากโซเซดัดในรอบเกมไม่เคยแพ้ใครแล้วก็เก็บชัยชนะได้ 3 เกมนะโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โซเซดัดนะเอาชนะบาร์เซโลนาด้วย 2-1 เรียกได้ว่าเกมเนี้ยก็เป็นเกมที่บาร์เซโลนาผ่อนคันเร่งละแต่เป็นโซเซดัดยังคงเน้นอยู่นะครับส่วนฝั่งอัลเมเรียก็ฟอร์มดีนะแต่ว่ามีเกมแพ้2เกมจาก5เกมล่าสุดแล้วก็มี3เกมที่เก็บชัยชนะได้3เกมซึ่งเกมล่าสุดก็ถือว่าเป็นอัลเมเรียทำผลงานได้ดีที่เกมเอาชนะมาโยก้าได้ 3-0 เลยทีเดียวนะครับแต่ถ้ามองเกมเย่าเกมเยือนของทั้ง2ทีมนะแน่นอนครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างโซเซดัดก็มักจะมีผลงานที่ดีนะยามที่ได้เล่นในบ้านนะครับโซเซดัดก็สามารถเก็บชัยชนะได้4เกมในบ้านจาก5เกมหลังสุดส่วนทางกับฝั่งอัลเมเรียเกมเยือน5เกมหลังสุดแพ้ไปถึง3เกมโดยที่เกมเยือน2เกมหลังสุดก็เป็นอัลเมเรียแพ้ไปที่2เกมรวดเป็นการแพ้กับมาดริดไป 4-2 แล้วก็แพ้กับโอซาซูน่าไป 3-1 อีก1จุดที่น่าสนใจนะครับเปลี่ยนสกอร์สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่2ลูกครึ่งถึง3ลูกนะถ้าเราไปใส่สกอร์สูงราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.89 นะครับถ้าเราไปใส่สกอร์ต่ำราคาน้ำอยู่ที่ 2.02 ซึ่งคู่นี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้ง2ทีมนะครับผลงานที่ผ่านมาถือว่าจะออกไปหน้าสกอร์สูงซะส่วนใหญ่ก็เป็นโซเซดัด2เกมหลังสุดมีสกอร์สูงเกิน3ลูกที่2เกมติดต่อกันเลยนะส่วนฝั่งอัลเมเรีย5เกมหลังสุดเป็นสกอร์สูงทั้ง5เกมรวดเลยนะครับบวกกับ Head to Head คู่นี้ครับเจอกันในรอบ5เกมหลังสุดมีสกอร์สูงเกิดขึ้นที่4เกมเลยทีเดียวฉันครับจากภาพรวมของทั้ง2ทีมเมื่อพิจารณาแล้วนะถ้าจะเลือกราคาแฮนดิแคปที่เป็นฝั่งโซเซดัดต่ออยู่ที่การลูกครึ่งคู่นี้ส่วนตัวผมชอบฝั่งเจ้าบ้านอย่างโซเซดัดคาดว่าวันนี้โซเซดัดจะเปิดบ้านเอาชนะอัลเมเรียไปได้แล้วก็จะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองด้วยนะแต่ถ้าจะทำกำไรจากคู่นี้ส่วนตัวผมขอเล็งไปที่สกอร์สูงคู่นี้ผมอ่านว่าคู่นี้ครับจะยิงประตูรวมกันเกินเรทราคาที่ต่อรองสกอร์สูงฟันธง เราไปกันที่คู่ที่4นะครับปิดท้ายกันที่ศึกลาลีกาสเปนอีกหนึ่งคู่นะก็จะเป็นคู่ระหว่างเรอัล บายาโดลิดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโคเซ่ซอริยาจะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับบายาโดลิดอยู่อันดับที่17แข่งไปแล้ว35นัดชนะ10เสมอ5แพ้ไป20เกมยิงได้30เสียไป62ประตูมีอยู่35คะแนนส่วนฝั่งบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่1เป็นแชมป์ลาลีกาฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยบาร์เซโลนาแข่งไปแล้ว35นัดชนะ27เสมอ4แพ้ไป4เกมยิงได้65เสียไป15ประตูมีอยู่85คะแนนครับสถิติ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ Head to Head ครับในรอบเกมหลังสุดนี้เป็นฝั่งบาร์เซโลนาเก็บชัยชนะเหนือบายาโดลิดได้ทั้ง5เกมรวดโดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่บาร์เซโลนาเปิดบ้านเอาชนะบายาโดลิดไปได้ด้วยสกอร์4-0เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบายาโดลิดในรอบ5เกมที่ผ่านมานี้แพ้มาที่5เกมรวดเลยโดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่บายาโดลิดแพ้กับกาดิสไปด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของกาดิชในรอบ5เกมนะครับในรอบ5เกมกาดิชพาลบไปที่ทั้ง 5 เกมรวด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 0%ส่วนฝั่งบาร์เซโลนาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดบาร์เซโลนาชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่บาร์เซโลนาเปิดบ้านแพ้กับโซเซียดาดไปด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของบาร์เซโลนาในรอบ5เกมบาร์เซโลนาพาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 40%นะครับซึ่งจาก line up ของทั้ง 2 ทีมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านบายาโดลิดคาดว่าน่าจะมาในระบบ 5-3-2 นะครับแนวรับก็จะมีจวัดเอลยามิกจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็จะมีกิเก้เปเรส มอนชู แล้วก็อันวาโรอัลกัวโดนะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นกอนซาโลปาต้าจะเล่นหน้าคู่กับซิโลลาลินนะครับส่วนฝั่งบาร์เซโลนาวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีซูสกุนเดจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้คาดว่าจะเป็นฟองเคสซี่ เฟงกี้เดยอง แล้วก็กาบี้นะครับโดยที่3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นลาฟินยา โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ แล้วก็อันซูฟาติ ซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูก บางสำนักก็เป็นบาร์เซโลนาต่ออยู่ที่ราคาครึ่งกับลูกนะครับแล้วก็เป็นบางสำนักเป็นบาร์เซโลนาต่ออยู่ที่ราคา1ลูก ราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่ทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูก ถ้าเราไปลองฝั่งบายาโดลิดราคาน้ำจะที่ 1.98 ถ้าเราไปต่อฝั่งบาร์เซโลนาราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.95 นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงสถานการณ์ณตอนนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าสถานการณ์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับบายาโดลิดตอนนี้ยังคงที่จะต้องดิ้นรนหนีตกชั้นกันต่อไปนะครับแต่เกมนี้เป็นบายาโดลิดต้องโคจรมาเจอกับแชมป์ลาลีก้าสเปนในฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นบาร์เซโลนาก็ต้องยอมเลยว่าสถานการณ์ของบาร์เซโลนา3เกมที่เหลือก็ค่อนข้างจะชิลเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเกมเยือนผมมองว่าบาร์เซโลนาก็น่าจะมาเล่นตามโปรแกรมที่เหลือตามสปิริตแล้วก็เพื่อแฟนบอลเพียงเท่านั้นเอง แต่จากภาพรวมทั้งหมดของทั้ง 2 ทีมนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าบายาโดลิดเกมนี้ผมมองว่าน่าจะขุนยาก เนื่องจากทั้งฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับไม่ว่าเจอทีมระดับหรือว่าเกรดไหนเนี่ยบายาโดลิดก็แพ้ไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับกาดิสแพ้กับเซบีย่าแพ้ให้กับบาเยกาโนแพ้กับเอมิเรตก็แพ้กับบาเลนเซีย ก็ต้องยอมรับเลยว่าบายาโดลิดณชั่วโมงนี้เกมรับย่ำแย่จริงๆนะครับส่วนทางกับฝั่งบาร์เซโลนาที่ผลงานก็ทรงๆนะครับถึงแม้ว่าบาร์เซโลนาจะไม่เน้นมากแต่ผมมองว่าด้วยสปิริตเชื่อว่าบาร์เซโลนาก็จะมาใส่เต็มที่เหมือนกันนะครับซึ่งอีกหนึ่งจุดนะครับ Head to Head ก็เป็นบาร์ซ่าเก็บชัยชนะเหนือบาเยิร์นได้ทั้ง 5 เกมรวด และถ้าเรามาส่องถึง line up อีกครั้งนึงนะ ก็บาร์เซโลนาถือว่าก็จัดผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มลงเล่นด้วย ซึ่งตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ดู line up ก่อนลงจริงอีกครั้งนึงว่าบาร์เซโลนาจะมีขยับผู้เล่นไปมากกว่านี้อีกไหมถ้าหากว่าบาร์เซโลนายังคงยึดผู้เล่นชุดหลักจัดเต็มแบบนี้นะ เกมนี้ผมอ่านว่าอยู่ต่อบาร์เซโลนาน่าจะได้รับทรัพย์ได้เฮมากกว่าฉะนั้นครับผมยึดเวลาณตอนนี้ยึดจาก line up ของบาร์เซโลนาณชั่วโมงนี้เลยนะ ถ้าชาบี้เอเนสจัดผู้เล่นชุดนี้ลงนะครับ ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาคาดว่าบาร์เซโลนาชุดนี้ยังมีดีพอนะฮะ จะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 4 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ครับทั้ง 4 คู่นี้เนี่ยเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษนะหรือว่าคู่ไหนเพื่อนๆมองแล้วขัดๆนะก็ลองคอมเมนต์แลกทัศนะกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 4 คู่ในนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกรอบคู่แรกครับออไกกับซุนวานคู่นี้เรทเปิดมาเป็นออไกต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ซุนวานคู่ที่2ครับเซลต้า บีโก้กับคิโรน่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเซลต้าต่ออยู่ที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เซลต้าคู่ที่3ครับโซเซดัดกับอัลเมเรียจากราคานี่ครับเป็นโซเซดัดต่ออยู่ที่ราคาลูกครบลูกครึ่งคู่นี้ถ้าจากราคานี่ครับผมเลือกต่อไปที่โซเซดัดแต่ถ้าจะเลือกทำกำไรนะคู่นี้ผมขอเน้นไปที่สกอร์สูงที่2ลูกครึ่งถึง3ลูกคู่ที่4ครับเรอัล บายาโดริดกับบาร์เซโลนาคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบาร์เซโลนาต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บาร์เซโลนา กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อชก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ